วันนี้พระแม่ได้เห็นว่าการที่เป็นคู่ครอง การที่เรามีคู่อะ แล้วถ้าเกิดไม่ขัดกันอะ มันจะทำให้เราอะมีความสุขใจแล้วก็ทำอะไรก็ราบรื่นอย่างคนหนึ่งศรัทธาบูชาเทพอีกคนหนึ่งขัดไม่เอา
ไม่เอา
หรือว่าจะมาเนี่ยพอเวลามีพิธีอะไรตั้งใจมากเลยจะต้องมาอันนี้โอ้
นี่แหละ
มาเลย
โหแบบ หายากนะ
ของก็ไม่ขาย <laughs> หยุด
ของก็ไม่ขาย แล้วก็ยอมหยุดที่จะขายของไม่
จ้า
เอาเงินนำหน้า
ไม่เอาอ่ะ
แต่เอาศรัทธามาก่อนโอ้สาธุ
เอาศรัทธามาก่อน
แล้วอีกอย่างหนึ่งคู่ครองก็ไม่ขัดแล้วก็พามา
ไม่ขัด มา
จะไปไหนก็พาไปทุกที่
อันนั้นอันนี้ถ้าพูดกันตามหลักการเลย่
ตื่นแต
เออ
อันน
ตี 4แล้วก็นอนไม่หลับ
ี้ก็คือเป็
เออ
เตรียมนู่นเตรียมนี่
นพระแม่ฉันนี่คือลูกศิษย์
เออ
คนทาพระแม่ลงหรือปู่ลงประทับท่านก็บอกให้เราทำยังไง
อืม
ผมเองก็ต้องเตรียมน้ำชาเตรียมน้ำเตรียมอะไรไปทุกที่ต้องถวายให้เขา
เออก็คือพระแม่เขาก็ลง
จะบอกว่าอันนี้ต้องถวายน้ำอันนี้อันนี้จะบอกโทรบอก
เออพระแม่ก็จะบอกใช่ไหม อ๋อนี่ขนาดมีพระแม่แล้วนะยังมาหาพระมารดาใช่ไหม
ความศรัทธา
ก็อยากก็คือจิตใจ
ความศรัทธา
ผมไม่แน่ใจว่าทั้งสองพระองค์นี้ท่านจะสื่อสารหากันหรือเปล่าเท่านั้นเองผมก็ต้องสื่อสารหากันแน่
เอออืม อืม
แต่อยาก
โอ้ยอยากมาก็เปิด
แต่ อย่าง
จะมา
ก็
เป็นอย่าง
เป็น
เจอ
พอเป็นคู่เนี่ยพอเขามีองค์เนี้ยเรารู้สึกยังไงรู้สึกแบบว่า
ใช่
อึดอัดไหมว่าฉันจะต้องมาเป็นคอยรับใช้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ
เหมือนกับว่าคอยมาชงน้ำชาอะไรเงี้ยรู้สึกอึดอัดไหมว่าฉันเป็นสามีนะ
ไม่คิดอย่างนั้นเลยคิดอย่างเดียวว่า
ฉันต้องใหญ่กว่านะไม่คิด
ผมบอกทุกวันนะบอกองค์แม่องค์ปู่ว่าองค์แม่จะทำจะให้ผมทำยังไงจะทำสิ่งที่ถูกที่ควรจะทำยังไงบ้างให้บอกมาผมทำได้หมด
เออ เออ ใช่ไหมไม่ขัดเลย
ใช่ทำได้ไม่ขาด
ไม่ขัดกัน
โอ้สาธุหายาก
จะถวายยังไงตรงไหนแล้วต้องมันจะ
หายากเนาะที่เป็นคู่แบบว่าเข้าใจจนอยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ยหลายปี
โอ้อยู่กันมาเนี่ย
หลายสิบปี
ตั้งก็
สามสิบ 30 ปีได้ไหม
ตั้งแต่ทำงานมาพ.ศ. 25
25น่ะ
แล้ว กี่ปีเนี่ย
25นะพ.ศ. 25
พศ25 ตรงนี้เข้าใจไหมว่าวันนี้มาคุยกันนะว่าการมีองค์อ่ะ
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ความร่ำรวยนะแต่ท่านจะไม่ให้เราอดนะ
ใช่จ้ะ
ถูกปะ
แต่ไม่อด
อืม
ก็พอมีไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ถึงกับ มีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มัน จะหมดก็ไม่หมดนะ
เ
มันจะหมด
แม่
ออ
ก็ไม่หมดอะไรอย่าง
พระมารดา
ถูกใช
เงี้ย่
เวลา หิวก็หิวไม่เยอะเวลาจะหมดมันก็ไม่หมด
เขา นะโอ้สาธุเลยนะในหัวใจศรัทธาเพราะว่า หายากที่แบบว่ามีคู่ครองแล้วจะเข้าใจกันอ่ะอย่างที่เราให้พระแม่ฟังให้พระมารดาฟังว่า
ใช่จ้ะ
พอเวลาไปทำงานอย่างเคยทำเมื่อก่อนหนุ่มๆใช่ไหมขับแท็กซี่อยู่
ใช่จ้ะ
ภรรยาจะไป เข้าถ้ำจะไป
ไปนะ
ไป
ไปลง
อะไร
ไหนก็ไปอ่ะไป
ถ้ำไปนั่งสมาธิ
ก็จะต้องพาไป
ตลอด
พาไป
หยุดทำงานเลย
ทั้งที่ไปไม่ถูกก็ต้องไป
จะ
ใช่ไหม
แล้วพระอาจารย์จะไป
จ้ะ
ไม่เคยแบบไอ้นี่เขาเลยใช่ไหม
เอง ไม่
ไป
ไม่
เขาจะ
วัด
เคยแบบ
ไปเอง
ไม่เคยดุเขาเลยใช่ไหมว่า
ไม่
คำชะโนดนั่นก็ไป
ไม่ไปนะงมงายอะไรเงี้ยเคยไหม
ไม่เคยว่ากันเลย
ไม่เคยดุไม่เคยว่าเลยโอ้ดีจัง
ดังไปวัดคำชะโนดนั่นก็ไป
รู้สึกแบบว่าเราละได้ใช่ไหมสละได้ในการ
ใช่
ใช่
ที่จะหารายได้เงี้ย ใช่ไหมอย่างมาวันเนี้ย
ไม่คิด
ก็ละไม่ทำไม่ขายของแล้ว
วันนี้ละไม่เอาอะไรเลยไม่ขายของ
ขนาด อาจารย์บอกว่า
ไม่แตะอะไรเลยแล้วไม่มาเลยอ่ะ
แต่ไม่ได้
เหรอ
ตั้งใจมาแล้วความศรัทธาเลยบอกไม่ทำอะไร
เหรอ
แล้วไม่แตะอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่จริง
ทาน
แล้วหลัง
เนี่ย
ข้าวก็ยังผัดผักอย่างเดียว
จากกลับ เหรอ
จริงนะพระมารดาไอ้เรื่องกำหนดการเวลาของผมเองนี่
ไม่ทานอะไรเลยทุกอย่าง
อืม
ผมเอาการเวลาเป็นใหญ่ผมไม่เอางานส่วนตัวมาเป็นใหญ่
โอ้
งานที่นัดก็คืองานนัดเราต้องเผื่อ้เวลาเราไม่ใช่ว่า
โอ
จะทำไปเลยนะ
เราตรงจะไปเวลานั้นเป๊ะเลยไม่ใช่นะ
หัวใจยกนิ้วให้เลยโอ้สาธุสาธุ
มันไม่ใช่เวลา
หัวใจ
ตั้งใจเต็มที่
มัน
หัวใจ
ให้นั่งรอก็นั่งได้อะไรก็ได้
หายากนะ โอ้สาธุเลย
ไปต้องไปตามนัดต้องไปตามเวลาไม่อยากผิดคำพูด
โอ้นี่แหละคนมีสัจจะเนี่ยคือคนจริงและจะได้พรเข้าใจนะ
เนี่ย
สัจจะจริงเป็นคนจริง
จ้ะลูกจะเร
ถ้
และจะได้
ิ่ม
ามัน
รับพร
ปฏิบัติ
ไม่ทันจริงๆแล้วมีกิจจำเป็นจริงๆเนี่ยถึงจะบอกถ้าไม่กิจไม่จำเป็นจริง
เออ นี่ไงถึงบอกว่าหัวใจเนี่ยของคนน่ะมันเป็นอะไรที่พิสูจน์เหมือนกันนะว่าการที่เราตรงต่อเวลาแล้วก็นัด
ใช่
เป็นนัด
ตรงเวลา
ไม่มีการที่แบบว่าพอนัดแล้ว
ใช่จ้ะ ไม่มา
แล้วมีงานเข้ามา
มีงานไม่มา
ตาโตเอางานก่อน
ไม่เอาจ้ะ
อันนั้นก็ถือว่า มันไม่ใช่ใจนะ
นัดก็คือนัด
จ้ะ
จริงนะ
ไม่ใช่จริงใจ
อันนี้พระมารดาเจอเยอะพระแม่เจอเยอะเลยที่เป็นแบบนี้
เอานั้นเป็นใหญ่ได้เงินเป็นใหญ่ก่อนแต่ลูกนี่ไม่ความศรัทธา
เขา
โอ
มาเป็นใหญ่
้จริงนะ
ใช่จ้ะ
สาธุเลยนะ
เรื่องเงินถ้าเรามีศรัทธาพอเรามาทำเสร็จพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วผมว่า
ทุกอย่างจะได้เองเอ
มันก็ได้มากมันราบรื่นกว่า
เดี๋ยวก็ได้มากกว่านั้น
อ
เดิม
ใช่ไหมคิดอย่างนี้ใช่ไหมโอ
ราบรื่นกว่าเดิม
ใช่จ้ะ
้
จริงๆเราไปวันนี้สมมุติว่าเราได้
เนี่ย
อืมอืม
1,000อ่ะเราไปหาพระมารดากลับมาจะได้เงินแสน
ลูกค้าก็บอกว่า
ใช
ก็ได้เราก็ไม่รู้
่เออโอ้
ทุกคนก็บอกว่าทำไมไม่ทำก่อนบอกไม่เอาไปก่อนขอหยุดเลย
ไปหาก่อน
เพราะว่าบางทีอย่างทีเราค้าคิดว่าเราค้าขายหรือว่าเราทำงานเราจะได้เท่านี้แต่เราคิดว่า
ลูก
เนี่ยอยากให้พระมารดาช่วยเรื่องการค้าขายนะอย่างอื่นโรค
เรามา เออ
เรื่องโรคเรื่องอะไรเรื่องอื่นไม่อยาก
โอ้ยเรื่องการค้าขายไม่ต้องห่วงหรอก
ขอ ให้การค้าขายดี
เอาจริง
ขอให้พระแม่บรรดาก็ขายของขายดิบขายดีนี่
เดี๋ยว ก็ได้เอง
ๆโอ้ย
ลูกก็ชื่นใจแล้ว
บอกได้เลย
ขายหมด
บารมีพระมารดาเรื่องการงานเนี่ยนะท่านช่วยสุด
ขอให้ขายหมดทุกวันทุกวันนี้ได้
ก่อนขายลูกก็ยกมือนะ
ช่วย ช่วยเลยนะ
เอง
ก่อนขายลูกก็ยกมือขอ
เออ ใช่
ให้พระแม่บรรดาช่วยด้วยขายหมดให้หมดเนี่ย
ใช่ เรื่องการงานเรื่องทำมาหากินเนี่ยโอ้โหท่านช่วยบอกได้เลยนะแล้วก็ พอเราถ้าเกิดพอเรื่องการงานแล้วท่านช่วยนะ การงานนะท่านช่วยให้ดีขึ้นเลยนะแล้วก็สำเร็จ และอีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหม โชคลาภอ่ะ
จ้ะ
มันจะได้ตามขั้นจิตของเรานะ
ใช่ค่ะ
ในภาวะที่แบบว่าพอเราได้ปฏิบัติเรามีศรัทธาแล้วเราทำความดีแล้วเรามีความเชื่อมั่นนะ
อันนั้น
พลังตรงนั้นก็จะได้
ก็คืออย่างหนึ่งพระมารดาในเรื่องโชคลาภ
ได้จ้ะ
เราไม่อยากเป็นเครื่องต่อรองของ
เออ
ไม่มี
พระมารดา
ใช่ใช่
เครื่องต่อรอง
แต่อยากให้พระมารดาช่วยเรื่องการทำมาหากินเรามาเจริญรุ่งเรือง
เออใช่
อันนั้นโชคลาภตั้งแต่พระมารดาจะกรุณาส่งไปให้อะไรอย่างนี
<laughs> แต่เมตตาสูง
ใช่
้
เออนี่แหละ
ใช่จ้ะ
ไม่ต้องคาดหวังกับโชค
ไม่
ไม่คาดหวัง
ลาภเออ
ต้องคาดหวังขอให้พระมารดาช่วยทั้งคู่
แต่เชื่อไหมล่ะเชื่อในสิ่งที่พระมารดาพูดไหม
ใช่ใช่
ใช่จ้ะ
เชื่อไหม
เชื่อจ้ะ
ถ้าเชื่อเราจะได้
เชื่อมากเลย
เออ
ขอส่งมารดาส่งให้กำลังใจลูกทำมาหากินค้าขึ้น
เนี่ยไปเที่ยวไปงาน
เออ
ลูกจะ
ที่ไหนก็
โอ
ทำอะไรก็
ไม่เคยเจอ
้สาธุ
เจริญ
เพราะว่านี้เนี่ย
เลย
รุ่งเรืองไม่ยัง
มาเต้
มากอด
เป็นเรื่อง โอ้โหไปขอ ลาภขอโชค
เออกอดแล้ว
ถูกหวยรวยโกมากมายหรอกเพียงแต่พระมารดาช่วยมีกำลังใจ
เออหัวใจ สาธุสาธุอืม
อย่าให้ต่ำกว่าคนอย่า
สาธุ
ครับสาธ
โอ้กอดหน่อยุ หัวใจนะหายากอะ
สาธุนะครับขอกอด
หัวใจแห่งความศรัทธานะ
พระมารดานะครับ
ขอให้อ่ะ กอดเลยกอดเลยขอให้มีความสุขความเจริญ สำเร็จสำเร็จ
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะสำเร็จสำเร็จ
สาธุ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 พระมารดา
สำเร็จจริงๆนี่แหละ ใจแลกใจนะ
สาธุ
ใจแลก
มาหากินค้าขึ้นรุ่งเรือง
เออ
เนี่ยก็
เจริญรุ่งเรื
บอกได้เลยว่าเรื่องงานน่ะท่านมาให้มาที่หนึ่งเลยเรื่องงานท่านให้ที่หนึ่งเลย
อง ถ้ารู้ไหมที่ผมมานี่ผมไม่อยากบอกกับใครเขามีคนถามว่าไปชุดขาวไปทำอะไรมีคนบอกเยอะ
บารมีที่หนึ่ง
แล้วมาตะกี้ก็มา
หลับเหรออ๋อ
ให้แกพัก
ตื่นแต่ ตีสี่
อ๋อตื่นเต้น
ตื่นแต่ตีสี่นู่นน่ะทำนู่นรอนู่นปลุก
เรานั่งตาตั้งตารอคอย
อ๋อบอกว่าไม่ต้องรีบอุตส่าห์ว่าให้ขายของขายอะไร
แฟนจะไปตลาด ว่าไงไม่รู้อ่ะตื่นเต้นอยากมาอะไรอย่างเงี้ยมันคือไงอยากมา
นะ เออ
เขา
อะไร
น้ำมนต์นะ อาปาก บาริยสริยปาตริยปะอาปาก หลับตานะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆบาบาตมรเกยสริยปาตโอมะกะชิรบาตรมเกสมะกอกิรบาตรมเกปาตรมเกรย วาชิรมาตรยสริยปาตรยสมะกวากิรมาตรยสมะกวากิรบาตรยสม โอมะเกรปาตรยสมะกวากิรบาตรยสมะกวากิรบาตรยสมะกโอมะกะรยสมะกวากิรบายชิรบาตรมเก บาตรมเกปาตรมเกชราเกมาตยสมะกวากิรบา บาตรมเกชราตมเกปาตรมเกปาเร บาตยสมะกวากิรมาตรย วากิรมาตรย Bashiraya Padaya Samaka Bajariya Parkaya Markaya Bajasam Bashiraya Samaka Vajra Patamike Padaya Sam Amakira Padaya Samaka Vajra Padaya Samaka Vajra Padaya Samaka Vajra Bashiraya Samaka Padaya Samaka Vajra Samaka Patamike Padaya Samaka Varga Saraya Ba Amarga Saraya Pata Yasamaka Tarya วจิรบาริยสมกวะ มามะกิชริยปาริยสมกบาริยสมกบาริย อเมริกาสุริยมาดาฟังนะ บารมีของย่า บารมีพระมารดา ให้พรลูก ให้มีความสุขความสำเร็จ ร่ำรวยกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ความพอใจ ความพอดี จะมีสิ่งดีๆเข้ามา เจริญยิ่งยิ่งขึ้น สำเร็จสำเร็จนะ โอม โอม ซัมเมอร์เกบเร ท่านให้พร